สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับเมื่อคืนนี้ครับ แพรวพราวนะครับ ก็ได้ยกพลนะครับ ไปแสดงนะอยู่บ้านโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอหนองเรือ ขอนแก่นครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ครับ เกิดหยังขึ้นครับ อ่า ปรากฏว่าฝนนี่ตกหนักเหลือเกินครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ผู้ชมเนี่ยน้อยนิดครับพี่น้องนะครับ ป๊าด แพรวพราวนะครับ ถึงขั้นโพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่าชีวิตหมอลำ สู้ๆนะทุกคน ทุกฝ่ายฝนตกแต่ใจสู้ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากต่อเนื่องครับฝนตกบ่หยุด แพรวพราวโพสต์อีกแบบนี้นะครับ ถึงฝนจะตกหรือมีอุปสรรคแค่ไหน แต่ อย่าลืมว่าบางคนตั้งใจมารอดูเรา บางคนตากฝนเพื่อรอ คุณยายแก่ๆยืนกลางร่ม หลบฝนเพื่อรอเรา คนจะมาก คนจะมากหรือน้อยไม่เกี่ยว เราต้องแสดงให้เต็มที่หน้าเวทีป๊าดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็บอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับช่วงนี้นะครับ ไปไสมาไสนะครับ ก็ลำบากครับพี่น้องนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ว่าแพรวๆเนี่ยเจอบ่อยมากๆครับ บางคนก็ถึงขั้นว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางในเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่า อ่า ให้บนบานศาลกล่าวแน่ก่อนขึ้นเวทีทุกอย่างจะได้ อ่า ลุล่วงไปได้ด้วยดีประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ อ่า บางคนก็บอกว่าสู้ๆเด้อทีมงานบางคนก็บอกว่า อ่า ถูกต้องค่ะสปิริตศิลปินต้องแบบนี้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า มืออาชีพมากคนเยอะคนน้อยก็ต้องแสดงถ้าไลฟ์สดจะดีมากประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ครับพี่น้องนะครับ อ่า แล้วก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับพี่น้องนะครับ ทั้งฝ่ายของแพรวพราวนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้อง เพจสบายดีเจ้าเดิมนะครับ เพิ่นเห็น เพิ่นก็เอาไปลงคือกันครับพี่น้องนะครับ อ่า เราก็บอกว่าบัตรหนึ่งร้อยบาทแถมฝนตกอีก ผู้จัดสู้ๆป๊าดนะครับ เพจสบายดีเนี่ยก็โพสต์ถึงผู้จัดนะครับพี่น้องนะครับ อ่า แล้วก็ เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ อ่า บางคนก็บอกว่าห้าสิบคน นับได้ป๊าดพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าฝนหยุดแล้วคนกำลังไปนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า เอฟ ซี เขาบอกไม่เป็นไร ได้ตังครบทุกคนวาสันเดปาดพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอย่าอ้างฝนนะ เพราะถ้าคนเขาชอบฝนตกแค่ไหนก็มาดูปาดนะครับ นั่นแหละครับ วงแพรวพราวแสงทองนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เจออุปสรรคอย่างหนักก็คือฝนตกครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ